ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีกับทางเมืองทองนะครับ วันนี้เขาก็สมควรเป็นผู้ชนะเนาะแต่ว่า ตอนนี้ปัญหาของทีมเราครับ เราเริ่มต้นได้ดีนะ เล่นตามแท็กติกทุกอย่างนะแต่เพียงแต่ว่า ปัญหาที่เกิดตอนนี้ครับมันเป็นในเรื่องของสภาพจิตใจแล้ว คือบางครั้งฟุตบอลเราห้าวไปอ่ะ คือ เราคิดว่าอ่ะพอเราได้ลูกแรก เราก็อยากจะเอาเขาจน มันลืมวิธีการนะครับ พอโดนเขาโต้ ก็เลยเสียประตูแล้วก็สิ่งหนึ่งคือที่เห็นได้ชัดเลยคือเราover motivation นะบอลจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วทดเวลาบาดเจ็บนะถ้าครึ่งแรกเสมอ 1-1 นะมันก็ยังกลับมากันได้ แต่พอเราไปรีบแล้วก็พลาดแล้วก็โดนเขาลงโทษ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็ย้ำกับเด็กๆไปแล้วครับว่า เขามีข้อดีตรงนี้นะอะไรครับ แต่พอหลังจากนั้นครึ่งหลังเราก็พยายามปลุกใจกันนะครับ อยากให้มันกลับมาสู่ทีมให้ได้ แต่ว่าโอเคมันคือฟุตบอลนะมันก็แค่ เสี้ยววินาทีนะการสื่อสารก็ดีหรือว่าการตัดสินใจก็ดีนะมันก็เลยทำให้กลับสู่เกมไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอโทษแฟนบอลที่เข้า มาชมแล้วก็มาเชียร์นะครับ ซึ่ง มันก็คือการบ้านที่เห็นได้ชัดนะครับ ตอนนี้ ของทีมเราครับ เกมหน้าก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่เราต้องไปเยือนลำพูนนะเราก็คงต้องมา เช็คสภาพนักเตะกันใหม่เราก็คงต้องมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสภาพจิตใจมากขึ้น คือตอนนี้ทุกคนไม่ได้มอง เป้าหมายแรกแล้ว พอเห็นอันดับในตารางเห็นคะแนนทุกคนจะแบบจะไปอย่างเงี้ยเราต้องดูทีมเราก่อน อันนี้คือสิ่งที่เป็นการบ้านโจทย์ใหญ่นะที่เราต้องไปคุยกัน ซึ่งก็มีเกริ่นๆไว้บ้างแหละว่าจากนี้ไปหรือก่อนหน้านี้เราจะเล่นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งพอ มันเก็บแต้มไม่ได้นะมันก็จะมีภาวะความกดดันเข้ามาแล้วเครียดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ต้องไปคุยไปปรับจูนกันใหม่ในส่วนของตรงนี้ครับ ก่อนอื่นก็เข้าใจความรู้สึกแฟนบอลนะครับ แล้วก็รวมถึงนักกีฬาด้วยนะครับเขาเต็มที่แหละครับเขาอยากมอบความสุขให้กับ แฟนบอลทุกคนนะครับ แต่ในเมื่อวันมันทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็ต้องขอโทษแฟนบอลด้วยนะครับ แล้วก็เราเคยผ่านสถานการณ์นี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาครับ